นี่อาจมีโอกาสเกิดขึ้น ลองนึกภาพสัตว์ที่อาจกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่อันดับต้นๆ หากมนุษย์สูญพันธุ์ดูสิ ยากใช่ไหมล่ะ ฉันหมายถึงพวกเราเนี่ยค่อนข้างเจ๋งด้วยสติปัญญาที่ฉลาด เซนส์ด้านแฟชั่น ความสามารถในการทำอาหาร แล้วก็สมาร์ทโฟน ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะลืมรหัสผ่านก็ตาม แต่ถ้าเราหายตัวไปอย่างกระทันหัน สัตว์ชนิดใดที่อาจวิวัฒนาการจะสามารถพัฒนา และสร้างสังคมที่ซับซ้อนเหมือนเราได้ล่ะ หรือพวกมันจะสามารถคิดค้นสิ่งที่ดีกว่าได้ นักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลบางอย่าง ต้องขอบคุณเทคโนโลยีการจัดลำดับยีนสมัยใหม่ และความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของเรา เราทราบดีว่าสภาพอากาศบนโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง สิ่งมีชีวิตหลายชนิดจึงต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด วิวัฒนาการเบนเข้าที่หมายถึง สิ่งมีชีวิตที่ไม่เกี่ยวข้องกันสองชนิดมีการพัฒนาแล้วได้ผลลัพธ์ที่คล้ายกัน เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเฉพาะ หรือสนองความต้องการบางอย่างก็เข้ามามีบทบาทสำคัญด้วย ตัวอย่างเช่น ปลาเหมาะสำหรับการดำรงชีวิตในน้ำ โดยมีลำตัวและครีบคล้ายตอร์ปิโด แต่โลมามีวิวัฒนาการร่างกายที่คล้ายคลึงกันมาก แม้พวกมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ขึ้นมาหายใจเอาอากาศ และเป็นสัตว์เลือดอุ่น ซึ่งมีภูมิหลังทางวิวัฒนาการแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้น บางทีสัตว์บางตัวอาจพัฒนามือที่คล้ายกับของเรา เพื่อเติมเต็มบทบาทเดียวกับมนุษย์ เช่น สร้างเมืองและปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ไพรเมทอย่างลิงชิมแปนซีและโบโนโบนั้น มีมือที่ใกล้เคียงมนุษย์อยู่แล้ว ด้วยนิ้วหัวแม่มือที่จับกับนิ้วอื่นได้หมด ซึ่งพวกมันใช้ทำเครื่องมือในป่า นอกจากนี้ยังเป็นไปได้ว่านกซึ่งเป็นไดโนเสาร์เพียงชนิดเดียวที่รอดชีวิต อาจกลายเป็นสัตว์ชนิดใหม่ที่ฉลาดที่สุด หากจู่ๆมนุษย์หายไป นกมีสมองที่ฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อ และสามารถรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ได้ บางตัวเช่น นกจาบสังคม ถึงกับสร้างพื้นที่ทำรังร่วมกัน แม้ว่าอาจดูไม่เหมือนเมืองใหญ่ของมนุษย์ก็ตาม และอย่าลืม หมึกซึ่งอาจเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ฉลาดที่สุดในโลก พวกมันสามารถเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างวัตถุจริง และวัตถุเสมือน และสร้างสภาพแวดล้อมของตัวเองได้ อย่างไรก็ตาม การปรับตัวให้เข้ากับชีวิตบนบกอาจเป็นเรื่องยากสำหรับพวกมัน อย่างที่รู้กันดี มีหลายสิ่งที่เราไม่รู้เกี่ยวกับความฉลาดของสัตว์ และพูดตามตรงว่ามนุษย์เราค่อนข้างจะหยิ่งยโสในเรื่องนี้มาตลอดประวัติศาสตร์ ในอดีต ผู้คนเคยคิดว่าความฉลาดของสัตว์สามารถจัดลำดับชั้นได้อย่างเป็นระเบียบ โดยมีมนุษย์อยู่ด้านบน และแมลงอยู่ด้านล่าง แต่ในช่วงทศวรรษที่ 1960 นักวิจัยรุ่นใหม่ได้ท้าทายแนวคิดนี้ และเสนอว่าควรวัดความฉลาดเป็นเชิงสัมพัทธ์มากกว่าเชิงสมบูรณ์ เมื่อเทคโนโลยีพัฒนา เราก็สามารถเห็นสัตว์ต่างๆได้นานขึ้นโดยไม่รบกวนพวกมัน แล้วเราได้ค้นพบว่าพวกมันฉลาดกว่าที่เราเคยคิดไว้มาก ตัวอย่างเช่น นักวิจัยในเมลเบิร์นกำลังใช้โดรนควบคุมระยะไกลเพื่อศึกษารูปแบบการผสมพันธุ์ของวาฬ Southern Right และปัญญาประดิษฐ์ก็ช่วยให้เราติดตามและทำนายการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตทุกประเภทได้ มันเป็นเรื่องตลกที่เรามักจะตระหนักถึงความฉลาดในสัตว์เมื่อพฤติกรรมของพวกมันคล้ายกับของเรา ตัวอย่างเช่นโลมา ใช้ชื่อและถึงขนาดมีสำเนียงของตัวเอง ในความเป็นจริง นักวิจัยพบว่าโลมาทางตอนใต้ของบราซิล ได้พัฒนาสำเนียงที่แตกต่างออกไป หลังจากมีปฏิสัมพันธ์กับชาวประมงท้องถิ่นมานานกว่า100 ปี แต่ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้นที่ฉลาด นกและแมลงก็ฉลาดด้วย ตัวอย่างเช่น นกแก้วมีกลุ่มทางสังคมที่ซับซ้อน และสามารถแยกความแตกต่างระหว่างสมาชิกในสายพันธุ์ของพวกมัน โดยอิงตามความสัมพันธ์ที่มีให้กันได้ และแม้ว่าสมองของพวกมันจะเล็กเหมือนของฉัน แต่แมลงก็มีความสามารถในการรับรู้ที่น่าประทับใจ เช่นการใช้เครื่องมือและการเรียนรู้โดยการสังเกต เราเคยคิดว่าความเฉลียวฉลาดมีเฉพาะในมนุษย์ และอาจรวมถึงไพรเมตอื่นๆบางประเภท แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไม่เป็นเช่นนั้น ในความเป็นจริง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าความฉลาดมีการกระจายในรูปแบบต่างๆกันทั่วทั้งอาณาจักรสัตว์ สัตว์บางตัวเก่งในด้านหนึ่ง แต่อาจจะไม่เก่งในด้านอื่น ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่แต่ละสายพันธุ์เผชิญ และวิธีที่พวกมันปรับตัว เราทุกคนรู้เกี่ยวกับการรวมตัวทำกิจกรรมเป็นกลุ่มของสัตว์ เมื่อพูดถึงสัตว์ที่มีปัญญาเลิศในอาณาจักรสัตว์อย่างชิมแปนซี สุนัข โลมา บลาบลาบลา แต่ก็มีสัตว์บางตัวที่ฉลาดซึ่งคุณไม่คาดคิดมาก่อน และคุณอาจมีสัตว์ชนิดนั้นซึ่งกำลังงีบหลับอยู่บนตักของคุณในตอนนี้ ฉันกำลังพูดถึงเจ้าเหมียวของเรา แมวบ้าน พวกมันเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในด้านการขออาหารและไม่ยอมอาบน้ำ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าพวกมันก็ค่อนข้างฉลาดเช่นกันนะ แมวมีความสามารถที่น่าทึ่งในการเรียนรู้จากการสังเกตและการทำซ้ำ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงบัญญัติคำว่า copycat ขึ้นมา และแมวบางตัวเช่นนอร่า แมวจากเรื่องที่เราจะพูดถึงต่อไป ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เจ้าของของนอร่าเนี่ยใช้เวลาในแต่ละวันของเธอในการสอนเด็กๆเล่นเปียโน และแมวตัวนี้ก็ออกจะอิจฉาเล็กๆ กับความสนใจทั้งหมดที่เด็กๆได้รับ แล้วมันทำยังไงนะหรอ มันเฝ้าดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด ติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเขา และเริ่มแตะที่คีย์เปียโนด้วยตัวเอง และคุณรู้อะไรไหม มันได้ผลล่ะ เจ้าของนอร่าและเด็กๆประหลาดใจ และนอร่าก็มีทักษะด้านเปียโนนิดหน่อยด้วย มันถึงขนาดนั่งที่เปียโนเหมือนนักเรียนเปียโนเลย เพียงเพราะมันไม่มีนิ้วทั้งห้าเหมือนเรา นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถเป็นอัจฉริยะทางดนตรีได้นะ เพียงแต่การมีมือที่ใหญ่กว่า ก็สามารถเล่นออกเตฟที่กว้างกว่าได้ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของหนู อย่าเพิ่งกลัวและกระโดดขึ้นโซฟานะ และก่อนที่คุณจะเรียกพวกมันว่าสัตว์รบกวน คุณรู้หรือไม่ว่าหนูบางตัวจริงๆแล้วเนี่ยช่วยชีวิตคนได้ด้วย นักวิจัยในแอฟริกา ฝึกนักสืบตัวน้อยขนปุยเหล่านี้ ให้ดมกลิ่นโรคเกี่ยวกับปอดในตัวอย่างน้ำลาย และพวกมันก็ทำได้ดีเช่นกัน หนูเหล่านี้มีจมูกที่ใช้งานได้ และสามารถตรวจจับกลิ่นต่างๆที่จำเป็นในการแสดงให้เห็นว่าตัวอย่างมีแบคทีเรียบางชนิดหรือไม่ ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าทำไมหนูถึงได้รับเลือกให้ทำงานสำคัญนี้ เป็นเพราะพวกมันฉลาดมาก และเรียนรู้เร็ว หนูเหล่านี้ผ่านการฝึกต่างๆ เพื่อเรียนรู้วิธีดมกลิ่นตัวอย่างต่างๆ จากนั้นพวกมันจะแจ้งเตือนผู้ฝึกว่าตัวอย่างใดมีแบคทีเรียอยู่ และรู้อะไรไหม พวกมันสามารถทำได้ในเวลาเพียง 7 นาที งานที่นักวิทยาศาสตร์มนุษย์ต้องใช้เวลา1วันเต็มในการทดสอบ หนูเหล่านี้สามารถทำได้ในเสี้ยวหนึ่งของเวลานั้น ด็อกเตอร์หนู โอ้โห เคยได้ยินเรื่องหมูเนลลี่ไหม มันไม่ใช่หมูธรรมดาแน่นอน เจ้าหมูแสนฉลาดตัวนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความฉลาดของสัตว์เป็นอะไรที่มากกว่าแค่การจัดฉาก เนลลี่ได้รับ challenge หลายอย่าง รวมถึงการใส่สิ่งของที่มีรูปร่างแตกต่างกันลงในห่วง ทีนี้ขณะที่มันได้รับการสอนให้ใส่วัตถุทรงกลมผ่านห่วงทรงกลม เนลลี่ยกระดับตัวเองไปอีกขั้น เมื่อโชว์วัตถุที่ไม่กลมให้ดู มันเปรียบเทียบรูปร่างกับห่วงก่อนที่จะตัดสินใจว่ามันไม่พอดีกัน หมูตัวนี้มีทักษะการแก้ปัญหาที่จริงจังเลยล่ะ มันเป็นเรื่องน่าทึ่งที่เห็นว่าสมองของหมูประมวลผลการรับรู้เชิงพื้นที่ และวิธีการแก้ปัญหาของมัน ใครจะรู้ว่าสิ่งมีชีวิตหางหยิกเหล่านี้จะฉลาดขนาดนี้ ช้างน่าจะเป็นหนึ่งในสัตว์ที่น่าทึ่งที่สุดในโลก ไม่ใช่เพียงเพราะรูปร่างหน้าตาเท่านั้น พวกมันไม่เพียงแต่น่ารัก แต่ยังฉลาดและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วย สัตว์ตัวใหญ่ผู้อ่อนโยนเหล่านี้ เป็นที่รู้จักในเรื่องของการร่วมมือกัน และทักษะการประสานงานที่น่าทึ่ง ซึ่งพวกมันใช้เพื่อปกป้องครอบครัว และขับไล่ศัตรูออกไป ในป่า ช้างเดินทางเป็นฝูงและสื่อสารกันโดยใช้เสียงดังที่มีความถี่ต่ำ พวกมันทำงานร่วมกันเพื่อให้ลูกๆของพวกมันปลอดภัยจากผู้ล่า และพวกมันก็ไม่กลัวที่จะแสดงอำนาจโดยการลักพาตัวลูกช้างจากฝูงที่เป็นคู่แข่ง นักวิจัยพบว่าช้างเรียนรู้ได้เร็วและสามารถทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันได้ พวกมันถึงขนาดแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันด้วย ซึ่งเป็นลักษณะที่หาได้ยากในอาณาจักรสัตว์ ตัวอย่างเช่น ช้างมีความสนใจเป็นพิเศษในซากของพวกมันเอง พวกมันจะอยู่ใกล้กระดูกช้างและตรวจสอบงาช้างนานกว่าตอนที่มันทำกับชิ้นไม้ นอกจากนี้เวลาช้างอารมณ์เศร้า ช้างตัวอื่นๆจะเข้ามาปลอบด้วยการเอางวงลูบหัว หรือแม้แต่เอางวงใส่ปาก น่ารักจังเลย ในปี 2010 ช้างตัวหนึ่งสร้างความประทับใจให้นักวิทยาศาสตร์ด้วยทักษะเฉพาะของมัน มีผู้พบเห็นมันกำลังมองดูผลไม้แสนอร่อยที่งวงของมันเอื้อมไม่ถึง หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน 2-3 วัน มันก็คิดอะไรออก มันค้นพบบล็อกพลาสติกขนาดใหญ่ และใช้เป็นแท่นเหยียบเพื่อให้เอื้อมถึงผลไม้ มันยังคงใช้ทักษะของมันกับเครื่องมือที่เพิ่งค้นพบ เพื่อเอื้อมให้ถึงที่ที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก โดยการเอาบล็อกมาต่อกัน เพื่อให้ได้อาหารที่มันโปรดปราน